มาชมกิจกรรมงานวิ่งกันต่อเลยครับผมกับงานวิ่งเขาเขียว สิบ ซีซั่น แปด ครับที่พิเศษมากๆ เพราะว่าจะมีน้องหมูเด้งและยำยำช้างน้อยนะครับมาพาทุกๆคนเนี่ยไปวิ่งกันนะครับใครที่เป็นสายรักสุขภาพและใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หมูเด้งนะครับพลาดไม่ได้กับกิจกรรมนี้ครับ
ยำยำช้างน้อยและบริษัท ไมซ์ แอนด์ คอมมูนิเคชั่น จำกัด ร่วมกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวการจัดงานวิ่งเขาเขียว สิบ ซีซั่น แปด Presented by ยำยำช้างน้อย ณ True Digital Park โดยงานดังกล่าวเป็นงานวิ่ง fun run สำหรับเด็ก ครอบครัวและคนรักสุขภาพ วิ่งสนุกสุขภาพดี สูดอากาศบริสุทธิ์ในสวนสัตว์เปิดอันดับหนึ่งของเอเชีย
ในการแถลงข่าววันนี้นะคะ ก็ทางองค์การสวนสัตว์ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ทาง เอ่อบริษัทวิ่งนะคะ แล้วก็ทางยำยำช้างน้อยค่ะ ใช้องค์การสวนสัตว์คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ เป็นสถานที่วิ่งเป็นครั้งที่ แปด แล้วค่ะ ถ้าไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกันนะคะ ไปสู่บรรยากาศของการวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อความสุขนะคะ แล้วก็เที่ยวชมสัตว์ด้วยค่ะ
งานงานวิ่งเขาเขียว สิบ นะครับซีซั่น แปด นะครับ by ยำยำช้างน้อยนะครับก็จัดขึ้นเป็นปีที่ แปด นะครับวัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการให้งานวิ่งนะครับเป็นสื่อกลางของความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวนะครับแล้วก็กลุ่มเพื่อนนะครับมาวิ่งสนุกแบบไม่มีการแข่งขันนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับซึ่ง ก็อยากชวนคน ไทยทั้งประเทศนะครับมาร่วมวิ่งนะครับไปกับน้องหมูเด้งนะฮะแล้วก็ มาสนุกกับงานวิ่ง fun run ที่เราบอกว่าสนุกที่สุดครับ
เอ่อสำหรับคอนเซ็ปต์ในงานวิ่งปีนี้นะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่สนุกที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชวนบุตรหลานชวนคุณพ่อชวนคุณแม่นะครับมาออกกำลังกายและได้รับความรู้ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยครับ